ไปที่พระนครศรีอยุธยากันบ้างครับคุณยายคนหนึ่งเขาบอกว่าคุณยายคนนี้มีพี่น้องหลายคนแต่แน่นอนครับพอคุณยายอายุเก้าสิบกว่าตอนนี้ก็เหลือกันแค่สามพี่น้องครับมีตัวคุณยายมีน้องสาวที่พิการติดเตียงแล้วก็มีน้องชายอีกคนครับวันดีคืนดีหลานกลับมาหายายก็งงสิครับเอ๊ะทำไมหน้าบ้านยายบ้านใหญ่นะฮะที่ดินประมาณสักสี่ไร่ติดป้ายขายที่ดินหน้าบ้านครับนี่ฮะ หลานเดินเข้าไปถามยาย ยายทองใบ ยายจะขายที่เหรอยายแล้วถ้ายายขายยายจะไปอยู่ที่ไหนล่ะเนี่ย ยายก็ถามหลานกลับมาเหมือนกันว่าเออนั่นสิถ้าขายแล้วข้าจะไปอยู่ที่ไหนกันวะ
อืม
ก็เลยมาดูว่าเบอร์ที่ลงไว้เนี่ยเบอร์ยายหรือเปล่ายายบอกโอ้ยไม่ใช่เบอร์ยายเบอร์น้องชายยายมันมันมาประกาศขายครับงงกันตามๆกันฮะจากนั้นหลานชายก็เลยบอกว่าเอ้ยมันแปลกๆนะยายก็เลยเอาเรื่องนี้ไปร้องขอความเป็นธรรมกับศูนย์ดำรงธรรมที่อำเภอบ้านแพรกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับเบื้องต้นยายทองใบบอกว่ามีพี่น้องกันเจ็ดคนตอนนี้ยายเก้าสิบสามและแล้วก็มีตัวน้องที่เหลืออยู่เนี่ยก็คือยายละไมอายุแปดสิบแปดปีแต่ว่าเธอเนี่ยเป็นผู้พิการทางสมองก็ต้องสลับกันดูแลนี่แหละแล้วก็น้องชายอีกคนนึงชื่อว่าไอ้เจ้าปทุมปทุมนี่ก็เป็นคุณตาแล้วนะครับอายุแปดสิบห้าปีก่อนหน้านี้เนี่ยยายทองใบก็ดูแลยายละไมน้องสาวอยู่ด้วยกันสองพี่น้องนานหลายสิบปีบนที่ดินมรดกนี่แหละครับเป็นที่ดินสี่ไร่ซึ่งเป็นของยายละไมนี่แหละครับปรากฏว่าด้วยความที่ว่ายายละไมเป็นผู้พิการทางสมองครับทำให้เบื้องต้นเนี่ยทางด้านของการดูแลที่ดินเนี่ยก็ต้องเป็นคุณทองใบก็คือยายทองใบเป็นพี่สาวดูแลวันดีคืนดีครับทางด้านน้องชายเนี่ยมาบอกว่าเอาอย่างนี้ไหม
อืม
เดี๋ยวเนี่ยเอาตัวพี่สาวก็คือตัวยายละไมที่พิการทางสมองเนี่ยไปดูแลให้เพราะเดี๋ยวตอนนี้ยายทองใบก็อายุมากแล้วดูแลอะไรคงไม่คล่องตัวก็รับไปดูแลสักพักหนึ่งตัวพี่สาวคนโตก็ไม่ว่าอะไรครับจากนั้นไม่นานครับจู่ๆปรากฏว่าตัวน้องชายต้องการนำที่ดินตรงนี้ไปขายซึ่งยายละไมเองเนี่ยย้ำอีกครั้งว่าเป็นผู้พิการทางสมองตั้งแต่เกิดครับไม่สามารถเซ็นยกที่ให้กับใครได้ถ้าจะยกก็หมายความว่าญาติที่ใกล้ชิดทั้งสองคนก็คือทั้งพี่สาวแล้วก็น้องชายต้องเซ็นพร้อมๆกัน
คือมันเป็นที่มรดก
เออ
ตอนนี้พี่น้องเหลือสามคน
ครับ
เพราะฉะนั้นที่ผืนนี้เนี่ยก็ได้คนละส่วนไปเท่าๆกันสามส่วนเพราะสามคน
อืม ครับ
การจะทำอะไรกับที่ดินทั้งผืนนี้คนใดคนหนึ่งทำคนเดียวไม่ได้
อ่า
เพราะฉะนั้นต้องมีทั้งหมดสามคนที่ร่วมในการทำธุรกรรมไม่ว่าจะเป็นการโอนที่หรือขายที่อะไรก็แล้วแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอตัวของคุณยายที่ตอนนี้อยู่บ้านคนเดียวอ่ะแต่ว่าเพิ่งมาเห็นว่ามีป้ายเนี่ยประกาศขายไอ้ที่ดินอยู่ตั้งอยู่หน้าบ้านแบบนี้เนี่ยก็เลยงงว่าฉันเนี่ยไปยกที่ให้กับน้องชายเอาไปขายตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
แล้วพอคุยไปคุยมาเนี่ยยายแกบอกว่าอ๋อมันมีจังหวะหนึ่งก็คือว่าน้องชายเอาเอกสารเนี่ยมาหลอกให้เซ็น
อืม
ก็ไม่รู้ด้วยความที่ไม่ได้เรียนหนังสือ
ครับ
ไม่ได้มีความรู้ด้านกฎหมายก็เซ็นไปว่าคือน้องมันหลอกว่าถ้าเซ็นปุ๊บเดี๋ยวจะยกที่ให้อยู่
อา
นะยายแกก็เซ็นไปด้วยความแก่ๆเนาะปรากฏว่าไอ้สิ่งที่เซ็นไปเนี่ยมันคือเอกสารยกที่ดินให้กับน้องชาย
อืม
จนทำให้น้องชายก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราได้สิทธิ์ในที่ดินผืนนี้แล้ว
ครับ
ก็เลยเอามาประกาศขายอ้าวลองฟังเสียงคุณยายกันหน่อยครับ
ใช่
รู้สึกว่าใจไม่ดี
เออ
ที่อยู่ไม่มี ที่อาศัยไม่มี
อืม อืม
ใครเป็นคนมาติดป้ายขาย
ก็นายนายปทุมก็ลูกชายเขา
อืม อืม
อ๋อ ก็คือเป็นน้องของยายใช่ไหม
น้องน้องก็หลานเขาเอาเนี่ยเขาบอกว่าเขาเอาก็ยายก็ไม่พูดบอกอาศัยอยู่ไป
อ๋อ อืม
เรื่อยๆไปอยู่มาข้างพ่อข้างแม่
นี่แหละครับ ด้วยความที่ว่าเชื่อใจน้องชาย น้องชายบอกว่าแก่แล้วยายมาเดี๋ยวเซ็นยกให้จะได้เป็นชื่อยายคนเดียว
เออ ครับ
เข้าใจแบบนั้นกลับกลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วทางด้านนิติกรรมที่ทำไปเนี่ยมันคล้ายกับเป็นการยกสิทธิ์ให้กับตัวน้องชายไปคนเดียวเลยนะครับแต่เบื้องต้นหลานชายบอกว่าแบบนี้ไม่ได้
เออ เออ
เดี๋ยวยายทั้งคู่จะอยู่ยังไงล่ะก็เลยไปร้องกับทางกรมที่ดินครับ
บอกว่าเขามาติดป้ายแล้วเขาก็พูดกับยายว่า
กรมที่ดินยืนยันแล้วครับว่าทางด้านของคุณยายที่เป็น
เอิ่มหาติดต่อหาคนซื้อที่ให้หน่อยนะที่ตรงเนี้ย
ผู้พิการทางสมองเนี่ยไม่สามารถยกที่ดินให้ใครได้เพราะเป็นผู้พิการ
ยายก็บอกอ้าวแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหน ยายก็ถามเขาไปยายเขาก็
ต้องใช้คำสั่งของศาลเท่านั้น ซึ่งก็แน่นอนครับว่าอันนี้ต้องย้อนกลับไปดูว่าในพี่น้องเจ็ดคนที่มรดกเนี่ยใครเป็นผู้จัดการมรดก
อืม แล้วก็ถ้าเกิดคุณยายละไมที่เป็นผู้พิการโดยปกติแล้วกฎหมายจะให้ตั้งผู้อนุบาล
อืม อ่า
ขึ้นมาเพื่อทำหน้าที่ดูแลธุรกรรมอะไรต่างๆแทน
ครับ
เพราะว่าถือว่าผู้พิการทางสมองไม่สามารถตัดสินใจได้แน่นอนนะครับต้องมีคนมาช่วยดูแลทรัพย์สินสมบัติอะไรตรงนี้ให้เพราะฉะนั้นย้อนกลับไปว่าเฮ้ยก่อนที่ที่ดินแปลงนี้จะออกมาประกาศขายได้เนี่ยเคยขึ้นศาลกันแล้วยังเคยมีคำสั่งศาลสั่งแล้วยังเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ๆเอาไปประกาศขายเองแบบนี้เนี่ยถือว่าผิดขั้นตอนทางกฎหมายก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ทำได้ครับ
อืม อืม ครับ
ก็ถามยายยายบอกว่าเขามาติดป้าย แล้วเขาก็พูดกับยายว่า เอิ่มหาติดต่อหาคนซื้อที่ให้หน่อยนะที่ตรงเนี้ยยายก็บอกอ้าวแล้วกูจะไปอยู่ที่ไหนยายก็ถามเขาไปยายเขาก็ตอบมาว่าอ้าวก็ไปอยู่ที่อื่นสิตรงนี้เขาจะขายเขาก็พูดกับยายประมาณนี้ครับแต่ไม่สามารถไม่น่าสามารถทำได้
เพราะเขายังมีพี่น้องอยู่ไง
เพราะถูกต้องครับเพราะยังมีพี่น้องอยู่จำนวนสามคนผมก็งงว่าเอ้าทำไมเขามาติดป้ายขายได้ทั้งที่มันเป็นที่ของยายละไมไม่ใช่ที่ของน้องชายคนเล็กใช่ครับ
อืมแต่เรื่องโฉนดอะไรเรายังไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นของใคร
เรื่องโฉนดนี้ยังไม่รู้ใช่ครับ ยังให้อำเภอยังตรวจสอบใช่ครับ
ว่าว่ามันยังเป็นของยะละไมหรือว่าโยกไปเป็นของทางโน้นแล้ว
ตรวจสอบอยู่ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะแต่ทีนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมด้วยนะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าข้อเท็จจริงทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ยเป็นยังไง
ครับ อืม
เดี๋ยวเราเปิดพื้นที่ให้เผื่อว่าน้องชาย
ครับ
ที่เป็นคนปักป้ายขายที่เนี่ยอาจจะมีอะไรอยากจะชี้แจงนะครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจากสำนักข่าว One News นะครับ เชื่อมั่นในข่าวมั่นใจ One News ครับ